ถ้าใช่ ขายได้แน่นอน หนึ่งพัน บาท รับซื้อห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยม ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ถ้าใช่ขายได้อย่างแน่นอน เอฟ ซี ฮะ หากเหรียญ ห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า ห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมของท่านนั้น เป็นเหรียญที่ ตรงตามที่ปอปาประกาศรับซื้อ สวัสดีครับ ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญลักและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับ เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ปอปาจะพา เอฟ ซี มาดูแล้วก็ ประกาศรับซื้อด้วยสำหรับ เหรียญห้าบาท นิกเกิล คุดผ่าคุดเก้าเหลี่ยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า รูปแบบพระเศียรใหญ่ เอฟ ซี ฮะ ก่อนเข้า ดูเหรียญที่มีราคาหลัก หนึ่งพัน บาท ซึ่งสูงสุดแล้วในยุคนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เอฟ ซี ฮะ ห้าบาท คุดผ่าหรือว่าคุดเก้าเหลี่ยมปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ลักษณะเป็นเหรียญกระสาบ กลมแบนนะฮะ โลหะสีขาวก็คือ อทองแดงผสมกับเนื้อนิกเกิลชนิดราคาหน้าเหรียญห้าบาท ด้านหน้ากลางเหรียญเนี่ยมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองนะฮะ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาส่งฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศกองทัพ ฉลองพระองค์คลุย นี่คือข้อมูลคร่าวๆนะฮะของทางด้านหน้าของเหรียญ ส่วนด้านหลังของเหรียญก็ เอฟ ซี ฮะ กลางเหรียญมีรูปพระครุฑพ่า กลางเหรียญมีรูปพระครุฑพ่า ใกล้อุ้งเท้าพระครุฑพ่านั้นมีลายกนก เปลวเพลิงนะฮะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าลายกนกเปลวเปลวเพลิงนะฮะ ประกอบอยู่มีทั้งสองข้างเลยนะฮะ เอฟ ซี นะ มีทั้งสองข้างเลย ภายในวงขอบเหรียญ มีข้อความบอกคำว่ารัฐบาลไทย พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนด้านล่างก็ มีข้อความบอกราคาห้าบาท โดยขอบเหรียญนั้น เรียกกันว่ามีจุดไข่ปลานะฮะ วิ่งรอบขอบเหรียญอยู่นะฮะ ประดับโดยรอบขอบของเหรียญ เอฟ ซี ฮะ สำหรับวันที่ประกาศใช้ของเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมนี้ก็อยู่ที่ประมาณวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เอฟ ซี วันที่ประกาศใช้จริงเนี่ย จะไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะฮะ วันที่ประกาศใช้ก็คือพศสองพันห้าร้อยสิบหก เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมเนี่ยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ราวๆสักประมาณ เก้า กรัม จำนวนการผลิตอยู่ที่ประมาณสัก โอ้โห ผลิตเยอะเหมือนกัน เอฟ ซี นะฮะ รู้สึกว่าจะ ผลิตออกมาเนี่ย สามสิบ สามสิบ ล้าน หนึ่ง อ่า สามสิบล้านหนึ่งหมื่นหกพันเหรียญนะฮะ จำนวนการผลิตถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ เอฟ ซี สามสิบล้านหนึ่งหมื่นหกพันเหรียญกันเลยทีเดียว ครับ เอฟ ซี ก่อนเข้าดูรายละเอียดของเหรียญนะฮะที่ปะปา ประกาศรับซื้อสูงสุดในคลิปนี้ก็ประมาณเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะฮะโดยปกติธรรมดาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านราคานี้จะไม่ถึงหลักพันนะฮะ ราคานี้จะไม่ถึงหลักพัน แน่นอน เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม ที่ปะปาประกาศรับซื้อในราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย คงไม่ใช่เหรียญปกติธรรมดาทั้งผ่านการใช้งานและ ไม่ผ่านการใช้งานกันอย่างแน่นอน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญห้าบาท ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านอาเหรียญด้านนี้ เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้ด้านก้อย มีความพิเศษ นะฮะ จุดจ่ายตังเหรียญละ หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี ไม่ต้องดูด้านหน้าของเหรียญเลยนะฮะให้ดูเพียงด้านหลังของเหรียญก็พอ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท เอฟ ซี ฮะ ให้ เอฟ ซี สังเกตดูที่ใบหน้าของพญาครุฑ ใบหน้าของพญาครุฑเหรียญนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่า มีใบหน้าของพญาครุฑที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะฮะ สมบูรณ์กว่าทุกเหรียญที่ปอปาได้มานะฮะ ฉะนั้น เหรียญละ หนึ่งพัน บาทให้ เอฟ ซี สังเกตดูที่ใบหน้าพญาครุฑนะฮะหากใบหน้า พญาครุฑของเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมของท่านนั้นสมบูรณ์นะฮะสมบูรณ์แบบนี้ปอปายินดีจ่ายเหรียญละ หนึ่ง พัน บาทกันเลยทีเดียว แต่ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ ต้องเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานด้วยนะโอเคเนาะปกติเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมนะฮะ เอฟ ซี นะไม่ผ่านการใช้งานถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะใบหน้าพญาครุฑปกติธรรมดาเนี่ยนะก็ จะซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะแต่ถ้า ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์ปอปารับซื้อให้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียวนะ สรุปก็คือเหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์ปอปารับซื้อสูงถึงเหรียญละ หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว หากเป็นเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าไม่ผ่านการใช้งานนะฮะใบหน้า ครุฑนั้นปกติสมบูรณ์ฮะ นะใบหน้าพญาครุฑปกติสมบูรณ์เมื่อเราใช้จ่ายกันประจำเนี่ยปอปาก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณณปัจจุบันปัจจุบันวันนี้ก็น่าจะอยู่กันที่ประมาณเหรียญละ หนึ่งร้อยนะฮะ ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อย โอเคเนาะใครมีก็ติดต่อมา รวมถึง เหรียญ ห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมเนี่ยถ้าหากเหรียญผ่านการใช้งานแล้วนะฮะ ผ่านการใช้งานเนี่ยก็รู้สึกว่าจะรับซื้อเข้ากันในราคาเหรียญละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะณยุคปัจจุบันวันนี้ อ่ะใครมี เหรียญห้าบาทครุฑสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยม ลองสังเกตดูฮะว่าเหรียญของท่านนั้น อยู่ในสภาพไหน สภาพผ่านการใช้งานปอปารับซื้อเหรียญละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ถึงห้าสิบ บาท แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานปกติธรรมดาปอปารับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละหนึ่งร้อยนะฮะ เหรียญละหนึ่งร้อยต้องไม่ผ่านการใช้งานจริงๆนะ เอฟ ซี ฮะก็ราวเหรียญละหนึ่งร้อยปอปาเคยถึงทำไว้จนถึงราวหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะหนึ่งร้อยสามดีไม่ดีปอปาก็ให้หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันแต่ต้องไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมจัดๆจริงๆนะฮะนะโอเคเนาะแต่ถ้าหากเหรียญของท่านเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานใบหน้าพญาครุฑสวยสมบูรณ์แบบนี้ ปอปารับซื้อ ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทกันเลยทีเดียว ครับ เอฟ ซี ฮะใครมีอยู่ในสภาพไหนปอปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะ ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ ไม่ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ ไม่ผ่านการใช้งานใบหน้าพญาครุฑสมบูรณ์ โอเคเนาะ สำหรับช่องทางการติดต่อ เอฟ ซี ฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ปอปาวางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ เสร็จแล้วให้ เอฟ ที เอฟ ซี นั้นถ่ายรูปเหรียญของท่านนะฮะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะฮะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบประเมินราคากันเนาะหากเหรียญท่านอยู่ในสภาพไหนแอดมินก็จะประเมินราคาให้คร่าวๆในสภาพนั้น นะฮะไว้ใจได้เลยช่องของป่าซื้อจริงๆนะฮะรับซื้อเหรียญจริงๆเพราะว่าช่องของป่านั้น เปิดมา เอฟ ซี ฮะใช้เวลา ถึง สี่ ปีเต็มแล้วนะฮะณปัจจุบันนี้เข้าปีที่ สี่ แล้ว รับรองว่าช่องของป.ปลานั้นเชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์ไลน์ติดต่อหรือเบอร์โทรศัพท์มีไว้ติดต่อสอบถามเราก็มีให้จริงๆไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องเอินโอนเงินมาให้ช่องของป.ปลานะฮะนะท่านขายเหรียญท่านมีสิทธิ์นั่งรอรับเงินค่าเหรียญของท่านอยู่ทางบ้านได้เลยครับ เอฟ ซี ฮะก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะคลิปนี้ป.ปลามาประกาศรับซื้อ เหรียญห้าบาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าคอยติดตามต่อไปว่าป.ปลานั้นจะประกาศรับซื้อเหรียญอะไรกันอีกชนิดราคาเท่าไหร่ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ